สวัสดีค่ะ ครัวง่ายๆ by แบมวันนี้นะคะ จะนำเสนอเมนูง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้นะคะ เมนูที่ว่านั้นเป็นเมนูอะไร ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบสำหรับเมนูของเรานะคะ ก็จะมีพริกไทยโขลก เกลือ รากผักชีโขลก กระเทียมสับ ก้อนคนอร์ พริกโขลกแต่ไม่ละเอียดนะคะ มะนาว ผักชีฝรั่ง น้ำเปล่า และพระเอกของเราก็คือกระดูกทำเล้งนะคะ นั่นแหละค่ะ เมนูของเราก็คือเล้งแซ่บค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย วิธีการทำของเรานะคะ ขั้นตอนแรกก็จะตั้งกระทะหรือว่าตั้งเตานะคะ ให้ร้อน พอหลังจากที่กระทะหรือเตาร้อนแล้วก็จะเทน้ำสะอาดลงไป ก็จะใช้น้ำ1 ขวดเลยนะคะ หลังจากนั้น เราจะใส่คนอร์ก้อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็เราจะปิดฝาไว้ รอจนน้ำเดือด หลังจากที่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่รากผักชีลงไปค่ะ ไม่ต้องรอให้เดือดมากนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีที่เราโขลกไว้แล้วลงไป หลังจากนั้นก็จะใส่กระเทียม ที่เราโขลกไว้แล้วลงไปเหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยดำที่โขลกไว้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะคน ให้คนอร์ก้อนของเรามันละลายนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะมีการตักฟองออกนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมันใสไม่ขุ่นนะคะ ก็จะตักฟองออกหลังจากที่ตักฟองออกแล้วนะคะ มันก็ยังมีอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะใส่กระดูกเล้งลงไปเลยค่ะกระดูกเล้งที่เราใช้นะคะ จะใช้ครึ่งกิโลค่ะ ต่อน้ำ1 ขวด เราก็จะคนนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ พอหลังจากที่เราใส่หมูลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคนเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เราจะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ แล้วก็จะเคี่ยวจนเนื้อเปื่อยเลยนะคะ เวลาที่ใช้เคี่ยวเนื้อเล้งนะคะ กระดูกเล้งก็จะใช้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะ ปิดฝา แล้วแต่เราก็จะตักฟองออกเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ น้ำมันขุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้เลยนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยผักชีฝรั่งลงไป ขออนุญาตใช้มือนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ ที่เราโขลกไว้ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ มะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปเลย ใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็คน ให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะสำหรับเล้งแซ่บของเราสามารถไปทำตามกันได้เลยนะคะสำหรับที่ใครที่ชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยค่ะ